ล้อมกับสังคมด้วย เดี๋ยวเราจะไปดูบทบาทของท่านอาจารย์ดรธีรพลช่วงสุดท้ายเลยนะครับ แต่ช่วงนี้ครับทุกท่านครับ เป็นบทบาทที่สำคัญมากเพราะตอนแรกเลยเนี่ยนะฮะผมได้มีโอกาสสัมภาษณ์ท่านดรพิพัฒน์ยอดพิการซึ่งเป็นผู้อำนวยการสถาบันไทยพัฒน์วันนี้ท่านแจ้งให้เราทราบว่าถึงไม่ได้มาแต่มีผู้ที่เป็นผู้รอบรู้ในสถาบันไทยพัฒน์นะครับ ก็คือท่านอาจารย์วรณัฐเพียรธรรมเนี่ยมานั่งอยู่กับผมแล้วนะครับ วันนี้ท่านจะมาแบ่งปันความรู้ว่าในเรื่องของ Green Ocean นะครับ Green Ocean ตรงนี้เนี่ยจะมุ่งเน้นว่าในเรื่องของน่านน้ำสีเขียวเนี่ยนะครับท่านทำอย่างไรนะครับเมื่อสักครู่นี้เราดูจาก วี ที อาร์ เนี่ยนะครับจะเห็นว่าเป็นความแปลกใหม่ของสังคมไทยมากยิ่งขึ้น บุคคลเดียวในเมืองไทยเราที่ทำเรื่องนี้นะครับไม่ใช่ใครครับพ่ออยู่หัวเรานั่นเองครับท่านทำเรื่องของ Green Ocean นะครับเอาละครับวันนี้ได้รับเกียรติจากอาจารย์วรณัฐอยากให้อาจารย์วรณัฐแบ่งปันเกี่ยวเรื่องของแนวคิดของสถาบันไทยพัฒน์ทำอย่างไรกับ Green Ocean บ้างครับเชิญเลยครับ
ก็สวัสดีทุกท่านนะครับก็จริงๆแล้วเนี่ยก็ต้องขอเกริ่นก่อนนะครับว่าทางสถาบันไทยพัฒน์เราเนี่ยนะครับก็เป็นองค์กรสาธารณประโยชน์นะครับก็จะขับเคลื่อนอยู่สองเรื่องด้วยกันนะครับคือในเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงนะครับปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงรวมถึงเรื่องของ ซี เอส อาร์ นะครับหรือ โอเคนะครับได้ยินหรือยังครับ อ่าโอเคนะครับ <laughs> โอเคเอาลืมเลยนะครับมาที่ไหนแล้ว อ๋อ ซี เอส อาร์ นะครับโอเคเราก็เลยมาทำในเรื่องของ ซี เอส อาร์ เนี่ยในช่วง ห้าถึงเจ็ด ปีที่ผ่านมานะครับก็มีการศึกษานะครับค่อนข้างจะลึกพอสมควรนะครับเราก็ได้ประมวลตรงในเรื่องของความรู้ในเรื่องของ ซี เอส อาร์ เนี่ยประมวลไปประมวลมาเนี่ยเราคิดว่าเออมันน่าจะมีกลยุทธ์หนึ่งนะครับซึ่งนำมาปรับใช้กับผู้ประกอบการในเมืองไทยนะครับก็คือเป็นตัวในเรื่องของ Green Ocean นะครับซึ่ง เรามาได้ยินกันในวันนี้นะครับอันดับแรกก็ต้องขอกล่าวก่อนว่าในเรื่อง Green Ocean เนี่ยนะครับ ทางเราก็ไม่ไม่ได้เก่งมาจากไหนนะครับที่ว่าจะมาคิดเองนะฮะในเรื่องของ Green Ocean เข้าใจว่านะครับถ้าในวันนี้ถ้าเราไม่พูดเนี่ยก็ต้องมีนักคิดท่านอื่นนะครับเนื่องจากตอนนี้เนี่ยสถานการณ์สิ่งแวดล้อมมันเปลี่ยนแปลงไปมากนะครับมีการพูดเรื่องกรีนกันอย่างมากมายนะครับในเรื่องของสังคม AEC ในทุกวันนี้เนี่ยก็มีการกล่าวเรื่องกรีนเนี่ยเยอะแยะพอสมควรนะครับไม่ว่าจะเป็นประเทศมาเลเซียนะครับก็เริ่มมีการคิดในตัว master plan ในเรื่องของ green เนี่ยโดยให้กูรูท่านหนึ่งนะฮะเจฟฟี่ซาร์นะครับเข้ามาคิดในเรื่องของว่ามาเลเซียเนี่ยจะขับเคลื่อนอย่างไรรวมถึงเกาหลีใต้นะครับที่ผ่านมาในเรื่องของ Green Growth นะครับเขาก็เริ่มจริงจังแล้วนะครับทุกท่านคงจะลองนึกดูว่าเฮ้ยแล้วประเทศไทยล่ะเราเราอยู่ตรงไหนกันนะครับตอนนี้ก็ประเทศไทยก็เริ่มขับเคลื่อนเหมือนกันนะครับก็เป็นอย่างที่ผ่านมานะครับงานที่ไบเทคมานาก็คือ เป็นงานชื่องาน Eco Innovation นะครับเขาก็บอกว่า อุตสาหกรรมเมืองเราของบ้านเราเนี่ยอีก สองห้าหกสอง นะครับจะเป็น Eco Industrial Town นะฮะว่าทุกโรงงานต้องอยู่ร่วมกับสังคมได้เพราะสังคมมีความคาดหวังนะครับว่าหากผู้ประกอบการไปตั้งอะไรตรงนั้นเนี่ยต้องมีสิ่งที่พัฒนาเกิดขึ้นนะครับตรงนี้ก็เป็นจุดหนึ่งนะฮะจุดเริ่มต้นที่ของสังคมไทยที่ว่าจะเริ่มในส่วนของ Green ตรงนี้ในเวที AEC ตรงนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของ Green Ocean เนี่ยนะครับที่เราพูดมาเนี่ยนะครับ ก็เป็นลักษณะการล้อนะครับกับกิมมิคของ Blue Ocean นะครับสิ่งที่เมื่อกี้อาจารย์เสือได้บอกไว้นะครับว่า Blue Ocean เนี่ย คือการสร้างความแตกต่างนะครับแต่ว่า เมื่อ เราทำไปเรื่อยๆสักพักนะครับด้วยกำไรที่เป็นก้อนโตตรงนี้เนี่ยก็นำพามาซึ่งธุรกิจต่างๆเข้ามาแย่งกำไรตรงนี้จนวนเวียนกลายเป็น Red Ocean อย่างที่อาจารย์นิติภูมิได้ว่าไว้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็วนไปเวียนมานะครับทางเราก็เลยลองคิดว่ามันน่าจะมีกลยุทธ์ที่เป็นทางออกนะฮะก็เลยเราเราเลยคิดตัว Green Ocean ขึ้นมานะครับตรงนี้เนี่ย Green Ocean ทุกท่านอาจจะมองว่าเฮ้ยมันเป็นทฤษฎีใหม่หรือเปล่าต้องมาเรียนรู้กันใหม่หรือเปล่านะครับผมเข้าใจว่า ในผู้ประกอบการผู้ประกอบการไทยเนี่ยก็มีหลายเจ้าอยู่เหมือนกันที่เป็น Green Ocean นะครับทางสถาบันก็ได้ไป ทำ research ตรงนี้นะครับกับ บรรดา ธุรกิจนะครับอย่างบ้านเราเนี่ยก็จะมีอย่าง เอส ซี จี นะครับพฤกษาเรียลเอสเตทนะครับทุกท่านก็คงรู้จักกันดีบางจากปิโตรเลียมนะฮะหรือ ธนาคารกสิกรไทยนะครับซึ่งพอเวลาเราเข้าไปศึกษาแล้วเนี่ยเราจะเห็นได้ว่า เกือบทุก firm เลยมีอยู่แล้วนะครับเมื่อกี้ได้ว่าไว้ว่า Red Ocean เนี่ยถ้าพูดเชิง value ก็คือ beating value คือเรื่องของการแข่งขันเราต้องมีการฟาดฟันกันเพื่อให้ได้ผู้ชนะตรงนี้นะครับพอในมาในส่วนของ Blue Ocean เนี่ยก็คือเป็น innovation value นะครับคือการสร้างคุณค่าในเชิงนวัตกรรมนะฮะแต่มาในเชิงของ Green Ocean เนี่ยเรามองถึง sustain value คือคุณค่าเชิงความยั่งยืนนะฮะองค์กรในบ้านเราเนี่ยเก่งมีอยู่เยอะแล้วนะครับมีหลาย firm มากเก่งเนี่ยมีอยู่เยอะแล้วแต่เราเคยถามสักนิดไหมว่าแล้วองค์กรที่ดีล่ะ เราจะมีได้ไหมเก่งกับดีไปด้วยกันตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตัว Green Ocean เนี่ยนัยยะของมันต้องก็ต้องการบอกว่าเป็นกลยุทธ์ที่ธุรกิจเนี่ยเวลาผลิตผลิตภัณฑ์ออกมาหรือสินค้าบริการเนี่ยต้องมีความห่วงใยในเรื่องของสิ่งแวดล้อมเพิ่มเข้ามานะครับรวมถึง สุขภาวะของผู้บริโภคนะครับรวมถึงตัวองค์กรเองก็ต้อง growth ด้วยนะ นะครับถ้ามีอย่างใดอย่างหนึ่งนี้ไม่ใช่นะครับแต่ต้องมีผสมสามอย่างนี้ด้วยกันนะครับจึงจะเรียกว่าเป็น Green Ocean นะครับเพราะฉะนั้นเองเนี่ยในส่วนของ Green Ocean เนี่ยก็จะประกอบไปด้วยสองเรื่องด้วยกันนะครับเพราะว่าทุกองค์กรเนี่ย เราจะพูดกันอยู่สองเรื่องก็คือในเรื่องของคนกับระบบ เพราะฉะนั้น Green Ocean ก็ได้วางไว้ว่ามันก็ต้องประกอบไปด้วยเรื่องของคนกับระบบ คนเนี่ยเราได้วางไว้ว่าควรจะใช้ในเรื่องของ Green Seven Habit นะครับซึ่งตอนนี้หนังสือกำลังเขียนอยู่นะครับอีกสักพักเดี๋ยวกำลังจะออกมานะครับก็จะเป็นอุปนิสัยสีเขียวทั้งเจ็ดนะครับเพื่อให้คนในองค์กรเนี่ยสามารถมีความเป็น green ได้นะครับรวมถึงว่าคนที่เป็น green ในองค์กรเนี่ยสามารถนำความรู้ตรงนี้องค์ความรู้ตรงนี้เนี่ยมาสามารถเผยแพร่สู่คนวงนอกได้เหมือนกันนะครับก็จะมี สาม อาร์ อย่างที่เราเคยคุ้นเคยกัน reuse reduce recycle นะครับแต่เราเพิ่มอีก สี่ อาร์ นะครับก็จะมีอย่างเช่น recondition refuse นะครับ return และ rethink นะครับอย่างที่เมื่อกี้อาจารย์ภูชิตได้กล่าวไว้นะครับในเรื่องของ carbon footprint เมื่อกี้เปรยเปรยไปไว้นะครับแต่ว่าเดี๋ยวผมคงไม่พูดแล้วกันนะครับอาจจะให้ทางอาจารย์ธีรพลนะฮะดรธีรพลนะครับอาจจะพูดได้ชัดกว่านะครับตรงนี้นะฮะก็ตรงนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็น rethink หนึ่งในเจ็ด re ของเราเหมือนกันก็คือในเรื่องของ rethink การคิดใหม่การที่ว่าเราอยากจะ ริเริ่มความที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมในรูปแบบใหม่ๆนะครับตรงนี้ก็คือในเรื่องของ Seven Green Habit กับอีกตัวหนึ่งก็คือ Green Governance นะฮะคือธรรมธรรมาภิบาลสีเขียวนะครับ บางท่านอาจจะยังงง มีธรรมาภิบาลสีเขียวด้วยเหรอ ต้องต้องเป็นเรื่องของ ซี จี หรือเปล่าหรือว่าอะไรตรงนี้หรือเปล่านะครับเราก็พูดกันง่ายๆนะครับก็คือในเรื่องของระบบเนี่ยมันมันก็ประกอบไปด้วยสามเรื่องด้วยกันคือในเรื่องของ input process และ output นะฮะแล้วก็เราลองมาพูดเป็น resource efficiency นี่คือในฝั่งของ input นะครับเพราะปัญหาสิ่งแวดล้อมที่ผ่านมาเนี่ยคือเราใช้ทรัพยากรค่อนข้างเยอะนะครับปัญหาหนึ่งในนั้นคือการใช้ทรัพยากรเยอะนะครับใช้เกินความจำเป็นใช้เกินจนกระทั่งระบบธรรมชาติไม่สามารถสร้างให้ใหม่ได้มันจึงเกิดมีปัญหาธรรมชาติต่างๆมากมายนะครับเวียนเข้ามานะฮะนะครับรวมถึงระบบธุรกิจในสิ่งแวดล้อมเนี่ยก็เปลี่ยนแปลงไปไวไวมากนะครับอย่างวันนี้ยังยังเปลี่ยนไวเลยครับจากอาจารย์พิพัฒน์กลายเป็นผมนะครับวรนัทนะฮะธุรกิจเปลี่ยนไปมากขนาดวิทยากรก็เปลี่ยนไปไวเหมือนกันนะครับในวันนี้เนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยในเรื่องของ resource efficiency เนี่ยก็คือว่าการจัดซื้อจัดจ้างเนี่ยนะครับก็ต้องเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมวัตถุดิบต่างๆหรือสิ่งที่ธุรกิจ input เข้ามาเนี่ยต้องเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมเป็นมิตรต่อสังคมนะครับถ้าให้ยกตัวอย่าง SME ผมอยากจะยกตัวอย่าง SME อ่าโก๊ะข้าวมันไก่อ่าช่วงนี้กำลังดังนะครับว่าทุกท่านอาจจะยังงงว่าเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมยังไงนะครับเป็นไก่แบบไก่เขียวหรือเปล่า <laughs> ตรงนี้นะไม่ใช่นะครับก็คือว่าในการทำข้าวมันไก่ของเขาเนี่ยคือ ไก่เขาจะไม่ทุบถูกไหมเขาจะให้คุณภาพที่เต็มที่ข้าวจะไม่ใช้ข้าวกระสอบใช้ข้าวถุงนะครับตรงนี้คือ resource ทุกอย่างเนี่ยจะค่อนข้างที่ว่าคุณภาพคือไม่กักว่างั้นเถอะนะครับตรงนี้ก็สามารถเป็นตัวตัวอย่างหนึ่งได้ในส่วนของ resource efficiency นะครับ ต่อไปมาในส่วนของ process นะครับ process accountability คือการตรวจสอบได้นะครับว่าขั้นตอนในการผลิตเนี่ยต้องเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมนะหรือสังคมเมื่อเกิดข้อกังขาขึ้นสามารถให้การตรวจสอบได้นะครับตรงนี้ผมอยากจะยกตัวอย่าง SME เจ๊จง ข้าวหมูทอดเจ๊จงนะฮะตอนนี้ดังมากนะครับว่าเออแล้วเจ๊จงมีอะไรหรอนะฮะถ้าเราถ้าเราคิดถึงเรื่องเจ๊จงก็คือข้าวหมูทอดราคาถูกอ่าคุณภาพสมราคาตรงนี้นะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ย หนึ่งในกลจักรสำคัญก็คือลูกน้องของเขาอีกสิบกว่าคนนะครับซึ่งมีการดูแลนะครับเหมือนเป็นพี่เป็นน้องกันเหมือนเป็นครอบครัวเดียวกันเพราะฉะนั้นธุรกิจเนี่ยจะสามารถ sustain ได้เนี่ยสมมติวันหนึ่งเจ๊จงไม่สบายก็สามารถพึ่งลูกน้องกลุ่มนี้ได้นะครับนี่คือการดูแลนะครับการเอาใจใส่ในเรื่องของการปฏิบัติด้านแรงงานนะครับนี่คือในเรื่องของ process accountability นะครับมาในส่วนสุดท้ายก็คือ product effectiveness นะฮะตรงนี้เนี่ยในเรื่องของประสิทธิผลเนี่ยในส่วนของเชิง output ที่ออกมาเนี่ยนะครับ ก็ต้องเป็น มี waste ที่ค่อนข้างน้อยหรืออาจจะเรียกว่า zero waste ก็ได้นะครับเราต้องดูในเรื่องของปัญหาสิ่งแวดล้อมเมื่อกี้ผมได้กล่าวไปคือการใช้ทรัพยากรเยอะกับอีกส่วนหนึ่งคือของเสียที่ออกมาเยอะเช่นเดียวกันนะครับอันนี้คือเป็นปัญหาหลักๆเลยเรื่องสองเรื่องนี้ในเรื่องของสิ่งแวดล้อมนะฮะผมก็อยากจะยกตัวอย่างอย่างเช่น SME ก็ The Remaker นะครับของคุณยุทธนานะครับเจ้านี้เนี่ยเขาก็ใช้สินค้าที่เป็นของเหลือใช้นะครับไม่ว่าจะเป็นเสื้อโอเวอร์โค้ท ซึ่งเอามาใส่ในเมืองไทยนะร้อนนะครับเอามาใส่กันก็ไม่ค่อยเหมาะสมนะนะครับก็มีคนทิ้งอะไรมากมายตอนนี้เป็นของเก่าเขาก็เอามาเย็บตัดเป็นกระเป๋าขึ้นมาใหม่นะฮะกลายเป็นผลิตภัณฑ์ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมโดยใช้ของเดิมที่มีประโยชน์หรือป้ายโฆษณาตรงนี้นะครับบางทีใช้ไปแล้วเนี่ยป้ายโฆษณาที่ติดอยู่บนตึกตรงนี้นะครับก็ เมื่อมันใช้ประโยชน์อะไรไม่ได้แล้วเขาก็มาทำเป็นกระเป๋า เอามาทำเป็นเสื้อเอามาทำเป็นโต๊ะนะครับแล้วสร้าง value ได้อย่างมากมายเก้าอี้ตัวหนึ่งผมเคยเห็นนะฮะเป็นเก้าอี้ตัวธรรมดาเนี่ยราคา เจ็ดพัน เป็นผม ผมก็มีปัญญาซื้อ <laughs> ว่ามันแพงมากนะฮะแต่ว่าตลาดต่างประเทศเนี่ยโอ้โหตอบรับดีมากเพราะฉะนั้นเนี่ยในการที่ว่าเรานำเรื่อง Green Ocean เข้ามาเนี่ยนะครับ เรา เราต้องนำเข้ามาแล้วเนี่ยมันต้องสร้าง value ในเชิงของ growth ด้วยกับ sustain ด้วยนะครับโตด้วยแล้วก็ยั่งยืนด้วยนะครับซึ่งสิ่งที่เมื่อกี้ผมได้ยกตัวอย่างไปคือ The Remaker เนี่ยก็คือต้นทุนค่อนข้างต่ำแต่ margin สูงมากนะครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งนะครับที่อยากจะยกตรงนี้นะครับก็เดี๋ยวยังไงก็ในช่วงนี้ขอไว้แค่นี้ก่อนนะครับ
เห็นไหมครับขนาดอาจารย์พิพัฒน์ไม่มาเลยนะครับผู้แทนนี่ไม่ธรรมดาเลยนะครับทุกท่านครับ ผมสรุปจากอาจารย์วรณัฐคร่าวๆสั้นๆย่อๆนิดหนึ่งนะครับจริงๆแล้วโดยภาพรวมเนี่ยฮะผมไม่แน่ใจนะครับว่า SME ของพวกเราที่นั่งอยู่ในขณะนี้เองเนี่ยนะครับได้มีการจัดทำเรื่องระบบตรวจสอบคุณภาพไหมครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องระบบ ไอ เอส โอ เก้าพัน นะครับ หนึ่งหมื่นสี่พัน นะครับ หนึ่งหมื่นแปดพัน นะครับสักครู่นี้ผมฟังเหมือนกับเอ่อ Green Ocean เนี่ยกำลังคุยว่าด้วยเรื่องของ เอส เอ แปดพัน นะครับว่าด้วยเรื่องของธรรมาภิบาลสิ่งแวดล้อมนะครับคราวนี้เองถามว่าไกลตัว SME พวกเราไหมจริงๆแล้วไม่ไกลตัวครับ ผมเรียนอย่างนี้นะครับในมือผมตอนนี้เองเนี่ยมีหนังสือสองเล่มนะครับ